อนาคตอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือเราจะมีเครื่องยนต์อีก อีกห้าห้าหกเครื่องนะ
ครับ
คือเรื่องคือเรื่องสุขภาพ Health Center นะครับเราจะเป็นศูนย์ สุขภาพของภาคใต้ รองจากมอภูเก็ตไอ้มอสงขลานะครับ
ครับ
ก็คือจะมีครบทุกอย่างเวชศาสตร์ เวชศาสตร์เขตร้อนหรืออะไรพวกนี้ทุกอย่างจะเป็นความไอ้โรคซ้ำซ้อนทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ที่ที่นี่หมดเลยเราขอไปด้วยว่าเราจะทำตรงนี้เป็นศูนย์ศูนย์แพทย์อันดามันซึ่ง ต่อไปสมมุติว่าเรื่องคงไม่เกิดแล้วครับถ้าโควิดเกิดอีกทีเนี่ย ไม่ต้องส่งไปวิจัยไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องไปบำบัดอะไรที่กรุงเทพเราทำได้ของเราเองแล้วที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะ
รับมือได้ครับ
นักท่องเที่ยวท่านถ้าท่านทราบดีนะครับท่านก็ต้องรู้ว่า โรงพยาบาลเอกชนที่กรุงเทพที่มีชื่อเสียงประมาณ สามสี่ แห่งเนี่ย
ครับ
ตอนที่ไม่มีโควิดเนี่ย ชาวต่างชาติให้ความไว้วางใจขนาดไหนกับแพทย์ไทย ราคาก็ไม่สูงฝีมือดีรักษาหาย
ครับ
สบายทุกคน สิ่งเหล่านี้ครับที่ทำให้เรามั่นใจว่าถ้าเขามาภูเก็ตด้วยเนี่ยมันจะเป็นการพ่วงสองอย่างเขามาคงไม่ได้มาคนเดียวเขามารักษาแต่ครับพอครอบครัวมาด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนอนาคตไว้ด้วยว่าถ้าเรามีแบบนี้อนาคตภูเก็ตก็จะมีโอกาสถึงเป็นโรคอะไรขึ้นมาเราก็มีอะไรศูนย์สุขภาพรองรับครับ
ครับ รองรับอยู่ นะครับพูดถึงแล้วก็
ครับก็มีความมั่นใจมากขึ้น
ครับเป็นภาพความหวังที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่